เฮ้ยจ๋ายืนอะไรใกล้แท้
รักษาระยะห่าง
เห็นคนหน้าตาดีไม่ได้เข้าใกล้เลย
ห่างหน่อยเอ้ยกินข้าว
สวัสดีค่ะ
เห็นคนหน้าตาดีไม่ได้เดินเข้ามาหาเลย
วันนี้ เรามา
ดูดิไม่เกรงใจพระสวามีเลยเนี่ยคุณเนี่ยยังไงเนี่ย
ห่างกันกี่เมตรเนี่ย
เฮ้ย 10 เมตร
ฮะสวัสดีครับ
วันนี้เรามา
10 เมตรเลยนะ
ทีมงานโท1นะคะ
แค่เอ็ดเม็ดครึ่งเอง
ทีมงานนี้ไม่มีห่างครับมีแต่ชิดใกล้
มีเด็กชิดใกล้ใกล้ชิด
พอไหมล่ะ
ดูนี่ขนาดเสียเต้ยบอกกักกักยังไม่ยอมกัก
เฮินแกไม่ได้กักตัวใช่ไหมเนี่ย
หักแล้ว
อย่าเดินมาหาหนูนะ
โอ้ ตายก็ตายด้วยกันหมดนี่
<laughs>
สายหมูก็เรียกสายหมูครับ
เอา โอ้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 
โอ้ โอ้
ไม่เดินไปทางไหนก็มีแต่คนระแวงไม่กล้าเข้าใกล้อ่ะ
ร้อนนะฮะ
เดี๋ยวไม่ได้ทำอะไรเลย
เขาไม่ใช่บุคคลอันตรายแต่แค่ไม่อยากมีใครอยู่ใกล้ นั่นเอง
อันนี้พักกินข้าวใช่ไหมคะ
พักกินข้าว
เวลาพี่จับถ้าเป็นอย่างจะถีบเวลาน้องงุ้มจับนี่
ได้อะไรกินเนี่ย
นิ่งๆนี่นะ มากระหม่อมจับได้ก็อี
ทั้งเอียว ไม่มีอะไรมีความสุขเท่าอีกา
อีกา
ฮะ
ทำไม
มันไปอยู่ตรงไหนก็ช่างมันมีความสุข
ทำไมอ่ะ
ก็มัน อย่างนี้
<laughs>
อ้าวจริงไหม
มันร้องแต่ <laughs>
อีกานี่เป็นสัตว์ที่มีความสุขที่สุดในโลกอ่ะ
อย่าเลียนแบบมันเนอะ <laughs>
นี่ครับอันนี้ มีช่างเอียวนะครับ เจ๊จ๋าแล้วก็เจ๊แนน
เออรถเขียวไปไหนเนี่ย
นะ
รอเกาเหลาอยู่
แวะมาเยี่ยมทีมงานครับผม
อ๋อ
เนื่องจากว่าเราตอนนี้เรากำลังบุกเข้าใกล้
คิดถึง ไม่เจอกันนาน
เรากำลังบุกเข้าใกล้ยึดบ้านกวดได้แล้วตอนนี้เราตีมา3 อำเภอแล้ว <laughs> ทีมงานตัวหนึ่ง
ทีมงานตีเมือง
จากแมทเส้นหนึ่งใช่ไหม
ทีมงานตัวหนึ่งต้องโอบล้อมแล้วตอนนี้ต้องโอบล้อมเข้าไปเรื่อยๆประชิดเข้าไปเรื่อยๆนะ
เออ
เหมือนกับศึกครั้งนี้มันใหญ่หลวงนักขณะนี้พม่ารามันได้ยึด
ครับ
เมืองสมุทรสาครเราได้แล้ว ต่อไปมันก็จะเข้ามายึดเมืองหลวงของเรา
อะไรเนี่ย
อันนี้แซวเล่นนะครับแซวเล่นแซวเล่น
ไปอีกข้างหนึ่งก็มันก็ถึงอยู่แล้ว
ได้อะไรกินเนี่ย
ยังไม่รู้เลย
ปลาราดพริก
ปลาราดพริกเหรอ
ก็อ๋อรู้แล้ว
ถึง
เมื่อกี้โอ้ตังไป100ไปซื้ออาหารเหลา
พอดีเลย
อาหารเรา เอาแล้วแกไปไหนนี่ตาโอน
ซื้อเกาเหลาซื้อ
เที่ยงนะครับ
อ๋อไปซื้อกับข้าว
ฮะ
ก็ไม่ได้พักร่วมกับทีมงานนะครับ
จูเหลาไปไหน
เราไปกับไอ้ตั้ม
อ๋อแสดงว่าไปซื้อกับข้าว
ต้องไม่เป็น
แค่ ดีมากดีมากมาเวลานี้ดีมากดีมาก
ส่ง
อืม
เพราะว่าจะได้ไม่มีใครเห็น ช็อตเด็ด นะ ให้มีแต่ช่องผมกับช่องนนท์สองคน
พอกินอิ่มก็พากันกลับใช่ไหม
พอ
หนูมากินข้าวด้วยเดี๋ยวเนี่ย
ก่อนเลย แต่ว่าผม
วิ่งวิ่งไปมันน่ารักมากเลยรถผมอ่ะ มันนั่งย่องยองฟับลงไปอย่างเงี้ย ตอนแรกตกใจนึกว่าเฮ้ยท่อเขาพังด้วยวะ
โอ้ลืมเก็บข้าวโพดมาจาก
โอ้ลงไปมันดึงสมองมันลงฟับลงไปแบบคือแบบไม่ต้องกระดิกเลย
ตูดมันแฟบลงเหรอ
ลงแบบลงแล้วก็ตูดเติดติดหมดเลย
เหมือนเราเดินตกหลุมเลย
นี่ก็เล่าสู่กันฟังนะไม่เจอกันนานนะ
นี่นี่
<laughs>
นี่ นี่พากันแอบนะเนี่ยรอดัก
ผมวิ่งไม่คนออกเลยเนี่ย
สายจวดอย่างเดียวเลย
พี่อะ
รู้สึกต้องระแวง
บอกว่าดมกลิ่นมา
ดมกลิ่นมา
พยายามต้องระแวง
ใช่ค่ะ
มาเลยนะนี่
ตายตาย
ฮะ อะไร
มาแบบไม่รู้ทางอ่ะ
คนหรือเปล่าเนี่ยดมกลิ่นมา
ผมทักเข้าดี
ตกลงคุณ
ให้ตาอูมาขับรถให้หน่อย
จมูกดีขนาดนี้เลยครับ โอ้ยตายแล้ว
250 เดี๋ยวครับ
มีหอนด้วยพี่น้อง นี่คุณไปตีกลวยที่ไหนมาเนี่ยหอนดีจังเนี่ย เดี๋ยวมาเยี่ยมครับวันนี้มาป่วนมาป่วนไม่ใช่มาเยี่ยมมาป่วนครับ
ไม่ได้มาปวนนานแล้ว
นี่
คิดถึงน้องนนท์
เดี๋ยวอีกหน่อยครับเดี๋ยวจะเจอจานชูป่วนกลับครับ เอาบุ้งกีครอบไว้เหมือนเต่าอ่ะ
ไม่กล้าปวนแล้วผมให้สายไฟไปแล้วจะมาปวนอะไรกลับคืนเอายึดสายไฟคืนเลย
ไอ้นั้นคุณติดสินบนนิดๆหน่อยๆมันไม่มีผล
เห็นไหม
ขนาดเจ้าของที่ยังเอาบุ้งกีครอบหัวมาแล้ว
เออตาเต้ยก็ไม่ได้นัดมานะเนี่ยตาเต้ยเนี่ย
ดูดิเต้ยเรา
ไม่ผมมาทีมงานโท1ทีไรเจอตาเต้ยทุกทีเลยเด้อ
นัดอะไรกันมา
เต้ยเราเก็บบัตรเก็บบัตรเสียเต้ยเราเก็บบัตร
อืม
เออนี่พื้นที่ผมแล้วเนี่ย
ไปขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อข้าวหลามมากินไป
เฮ้ยวันนั้นอ่ะ วัน
ซื้อมาแล้วครับ
ที่เล่นโทนอ่ะ
น่า
หัวหน้ามูลนิธิสว่างที่สังขะเขาบอกเขาเพิ่งวางสายกับแนนด้วย
โยกำลังซื้อมา ข้าวก่อน
อ๋อ
เที่ยงด้วย
เขาบอกเขาไม่คิดเลยนะ
มันอันตราย
ว่าจะแบบเป็นทีมงานบ้านกรวด
นะ
ใครเหรอหัวหน้าอยู่นั่นพี่แหน
หัวหน้า
สาระ
ชื่ออะไรนะตัว
มีข้าวกล่องไหม
ฮะ
มีข้าวกล่องไหม
เก็บตัวเล็ก
เฮีย
จำปากทางเข้าบ้านเจริญได้ไหม
ๆเหมือนคนจีนอ่ะ
ลืมชื่อแก
ก่อนถึงมันจะว่ามีอยู่ขวามืออ่ะ
นั่นแหละ
นู่น
แกบอกโอ้เพิ่งวางสายกับแนนเลยเขาบอก
ไกลเกิน
ก็ไม่รู้หรือว่าเขาพูดไปเฉยเราก็ไม่รู้แต่ว่า
ยิ่งไกลเกิน กิโลเดียวไกลตรงไหนล่ะ
นี่ไปซื้ออะไรนี่
ฮะ
ผมบอกว่าเขา
ซื้ออะไร
ไปกินข้าวบ้าน
ถามว่าอยู่ไหน
ไปกินข้าวบ้าน
เขาไม่ให้ รับประทาน อันนี้
หวานนึกว่า
อืมไปกินคนเดียวนะไม่เรียกคนอื่นไปกินด้วยบอก
ฮะ
ไม่เรียกหนูไปกินด้วยบอก
นี่ไปเดี๋ยวก็ว่าไม่รักษาระยะห่าง
อ๋ออ๋อ
อ๋อ
ลำบากลำบาก
ไอ้ลูกน้องก็เลยบอกโอ้พี่เอียวเหรอพี่เอียวเจ๊แนนเขาก็เลยพูดให้เขาโอ้เพิ่งคุยกับแนนไปเมื่อกี้
ใคร
ไอ้หัวหน้ามูลนิธิสว่าง ไอ้อะไรเซียงเกี้ยอะไรไม่รู้อันนั้นนะ
อ๋อ
ซาเซียกง
ช้างเสียโกง
อะไรซาเซียกงอะไร
ตาเสียคง
<laughs> เซียงเกี้ย
ซาเซียกง
เดี๋ยวนั้นไม่เจี๊ยเลย
เจีย ชื่อจีน
อืม
อะไรประตูนี้มันมายังไงสอง ประตูนี้มา
แล้วก็มีรถของสว่าง
ก็เปลี่ยน
โอ้ยไม่เปิดดันออก
จากการจะตรงเป็นสว่าง
ทำตรงนี้เลยนะ
ว่าจะไปอยู่วันนั้น
อู้
โคตรเจ็บแขวเลยบอกตรงเลย
มันดึงออกอีกได้ไหมนี่
โดนจ่า
ว่าจะไปแล้ว FC โทรมาบอก
อะไรนี่
ไปไม่ได้นะ
หัวเราะอีก
อยู่ใกล้ไม่ได้หรอกนนอยู่ใกล้ไม่ได้หรอก
เฮ้ยแล้วแบตเตอรี่พี่อยู่ไหนบนรถบอก
เดี๋ยวพี่บอยช่วยยกน้ำลง
ไม่ได้
แบตผมหมดมาเดือนหนึ่งแล้ว
ไหนแบตพี่อ่ะ
ต้องตอนเช้าต้องไป
คนนี้ขับแมคโครใช่ไหมเนี่ย
พี่คนนี้มีไฟบ่
<laughs>
นี่แหละ
ฮะ
เหรอ
คนนี้มีไฟเหรอพี่
นี่แหละตาชูนี่แหละ
ไม่ได้ถามกวนตีนนะจะถามจะไม่รู้ไง
พี่ไม่มีไฟแต่พี่มีใจให้ทั้ง ดวง
เอานี่แหละ
ใจเลอะ
เสื้อแดงเนี่ยเสื้อแดงขับแมคโคร
ไป
เนี่ยชูไง
นี่
อาจารย์ชูรายงานตัวหน่อยครับ
อ๋อนี่คนจกค่ะ
ผมชอบจาลิน
ชูนี่ชอบจกครับ ชูลูกอีสานครับ
จบอย่างเดียวนะผม
นี่เจอจารย์ชูอย่างที่นี่เจอเหลาแล้วไปเจอเหลา
โอ้ยแกบอกว่าจกอย่างเดียว
เออได้จาเราอ่ะ
จาเหลาเดี๋ยวจาเหลาไปซื้อข้าวอยู่จาเหลา เดี๋ยวเจอจาเหลานะ
ดูไม่ได้ซื้อน้ำแข็งมา
เจอเจ๊จ๋าเล่นแล้วอาจารย์ชัว
โอ้ย
คนจบ
อุ๊ยก็อย่าเพิ่งมาจะไม่รู้ไง ก็ถาม
ร้อนน่ะร้อนร้อนพอๆกับออสอ่ะ
มันเป็นอะไรร้องไห้
ดีไม่ดีร้อนกว่าออสอีกอ่ะ
ไม่ได้ร้องไห้
คิดถึงน้องนุ่น
ใช่ไหม
ฮะ
ยัง
อุ๊ยนิ้วนางข้างซ้ายอ่ะ
ยังคือไอ้ที่ยังนี่ไม่ใช่อะไรนะ
มั่นแล้วเหรอ
ยังไม่ออกฤทธิ์
คิดถึงน้องนุ่นเหรอ
ถึง
อยู่ปรึกษาอะไร
ฮะ
คิดถึง
กันคะคิดถึง
ไอ้กูพูดดังๆหน่อยวะ
คิดถึง
อี
เอ้ยตะโกน
เออ
มานี่ก็มาอะไรเนี่ย
ดังๆว่ะแบบ ตะโกนแบบ
มาเค้นมาถามอะไรของคุณเนี่ย
โทรหาดูดิ
โอ้เขาไม่รับหรอก
ทำไมอ่ะ
เขาไม่รับหรอก
เขาขับรถอยู่ไง
อืม
เขาตอนนี้เขาจอดกินข้าวอยู่
ตอนนี้เขาไลฟ์สดอยู่
ไม่รู้ไลฟ์สดบ่
ดีครับ มาก็มาคุณมานี่คุณไม่อยากรู้เรื่องชาวบ้านไม่ได้
ไม่รู้
เออ
หรือไงเนี่ยฮะ
ก็อยากรู้ตัวเนาะ
โอ้
เออทงวิโจเฮ้ย ข้างเองเออกับดำ
คิดถึงกันเนี่ย
วันนั้นมีส่งซิกนะขี่รถแป๊ดผ่านไปหน้าบ้านเสียตินน่ะ วันที่เท่าไหร่วะ ลุงมาวันที่เท่าไหร่วะนนท์
รถใด
ที่ว่านนท์วิ่งอยู่
โอ้ยคันเก่าพี่นั่นแหละ
ผ่านไป
ผ่านไปแล้วก็บีบแตรแต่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 น่ะ
ใครขับ
มั่วไม่ได้บีบ
พี่นั่นแหละ
เฮ้ยตัวเองเลยครับ
ใครจะขับอ่ะ
เอ้ยวันประดาน้ำหรือเปล่า
ไอ้ พวกพี่อยู่ในบ้านกำลังตัดแท็กอยู่วันที่เท่าไหร่วะธงวันนั้น วันที่
รถกู้ภัยวิ่งเยอะๆไหม
มีแต่รถช่างเหี่ยวผ่านไปแล้วก็มีรถ ดำใครวะ วิ่งไป
ใครวะ
วันนั้นช่วงประมาณ เกือบเที่ยง
อ๋อ
อ๋อผมไม่รู้
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ คนนี้เหรอ
อ๋อเหมือนรู้อ่ะ
แค่ตัวเองมันโน่
อ๋อ
อุตส่าห์รอฟังต่อน่ะอ๋อ
น่าชู
นี่นะครับเนี่ยเริ่มจะสอเห็นทีละนิดทีละนิดนะ
เนียนอ่ะ เนียนอ่ะ
เป็นไง
เนี่ยออตีน
เป็นไงทีมงานตัวหนึ่งอ่ะนักขุดนักจกแต่ละคนเป็นไง
เออ
นี่เริ่ม
มันก็ต้องมีเชื้อบ้างอ่ะ
ใช่เริ่มสอเห็นแหมยังไงก็เป็นจารัต
อืม
เออนี่ทำไงยังมีช้อนกินข้าวนี่ซื้อมาหรอ
เออเนี่ยเดี๋ยวให้เอามาเลย
อืมไม่มีช้อนกินข้าว
เดี๋ยวให้
นี่เด
ช้อน มันไปยังไงวะ
จานหนูเอามา
บอกพี่โอ๊ตนะ
นี่
ฮะ
นี่ครับ
อันนี้อ่ะ
แกไปร้านเผื่อแกซื้อมา
เออ จบค่ะ
จกไง
พี่อ้ำ
วันแรกอ่ะเชื่อไหมว่าผมมาถึงปุ๊บผมลงรถผมไปถ่ายคลิปไอ้ธงกับจานหนู วันแรกขึ้น40,000เลยคลิปนั้นตอนนี้60,000 70,000อ่ะ
โอ้โห ครั้งแรกเลยใช่ไหม
<laughs> วันแรกเลยที่มาถึงตัวหนึ่งโอ้ไม่อยากเชื่อเลย
แสดงว่าเขาคิดถึงพี่อ้ำนี่
โอ้แน่นอน
FC คิดถึงพี่อ้ำ
ใช่
ยัน
แต่แกไปถ่ายคนอื่นดูแต่แกไลฟ์สดคนดู16คนอ่ะ ที่อื่นอ่ะ
เสียตินได้ 50 อะไร
<laughs> กลับไปอยู่บ้านไรโซเชีย
ไล่จากเชียงคานถึงเพชรบูรณ์มีคนดูอยู่19คนอ่ะ
โอ้โห
แต่เสียตินอ่ะ
แต่ว่า
เสียตินเคยคนเคยดูเป็นพันเสียตินยังได้แค่ 50 คนเนาะ
ถ้าว่าไล่มาโทหนึ่งนี่คนดู เยอะ
อืม
ตอนปีใหม่อ่ะ
ทำไม
ไม่อยากเชื่อเลย วันเดียวกันเลยไลฟ์วันเดียวกันด้วยเสียตินได้
ไม่ได้ทำ
50ผมได้19คนอ่ะ
ตามทาง
<laughs> FC เขาไป
โอ้สงสารหน่อย
สังสรรค์ไง
แต่วัน
เนาะ
นั้นวันเดียวอ่ะ เท่าไหร่นะนนท์ 3,000 กว่านะแป๊บเดียวไม่ถึง20นาที 3,000 กว่าคน
นนท์ไลฟ์สดคนดูเยอะไหม
วิ่ง
ไม่ค่อยเยอะ
ร้อน
ตะโอแล้ว2,000กว่าคนวันนั้นนะ
เยอะสุด
โอ้ยวันที่เชียร์นนท์
พระเอกเนาะ
2,000 ทีแรกเขาให้ผมไล่ผมไม่ไล่ผมให้ตาโอไล่ให้ได้ดึงยอด
พี่อ้ำเลยทำอะไรของแกอีก
เพราะว่ายอดผู้ติดตามผมมันแซงโอไปไกลแล้วไง
นนท์กับนนท์นี่ใครไลฟ์สดคนดูเยอะกว่ากัน
สู้
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ครับ
ยังไม่รู้เลยเพราะว่ายังไม่เทียบมันไล่คู่กันไม่ได้นะ แต่มันเป็นกระแส
เออ ช่างเอี่ยวนี่คนดูเยอะ
<laughs>
200กว่าคนแค่นั้นแหละ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ขั้นต่ำก็อยู่ประมาณ 500 ถ้าไลฟ์
พักกินข้าวแต่กับข้าวยังไม่มานะคะ
มาแล้ว
ไหน
นี่ปลากระป๋อง
กับสะเดา
นี่เดี๋ยวรอจานชูนะถ้าจานชูไม่เส้นจะไม่เส้นนะรับรองยอด
ได้อะไรกินเนี่ย
เวลาไลฟ์สดยอดไม่ขึ้นแน่นอนต้องเส้น
โอ้โหปลาร้าพริก
ผมพูดไม่เป็น ผมไม่ไลฟ์สดหรอก
ไม่เป็นไรเหลาอย่างเดียว
อันนี้เสื้อ
เราอย่างเดียว
แบบใหม่เหรอพี่อ้ำ
ฮะ
เสื้อแบบใหม่ป่ะ
สวยดิ
เดี๋ยว
ซื้อไปปักเองหรือเปล่า
ตัวนี้แหละผมไม่เอาอ่ะ
ของชูมันได้
ผมเอาตัวสั้น
อาดิดาสอย่างสวยเลยชู
เนี่ย
ของเท่าแก่นี่เป็น
ตัวที่สองอ่ะ
ไนกี้
หักอีกแล้วเนี่ย
เอ้ยของเท่าแก่เป็นไม่ใช่ไนกี้
อันนี้แหละไนกี้
ของไนกี้ของเท่าแก่เป็นฟูม่าหรืออะไรของผมไนกี้ จะมีแต่ของนนท์
ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ
มันถ้าเป็นของ
บ๊ายบาย
เท่าแก่รุ่น